มาจ้าวันนี้เรามากินข้าวมันไก่กันนะคะ ข้าวมันไก่จ้า น้ำซุปร้อนๆข้าวมันไก่ทอดจ้ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
Det här då, ska man sätta det på riset?
Ja. Sätta lite, kan du smaka först.
Mm. Det är starkt.
Nej. Inget. Lite chili bara. Den här jag sätter mycket.
Mm.
Sen äta med ris och kyckling också.
Mm.
Det är gott.
Sätt åt mig lite. Jag har så svårt med den här armen. Jag kan ta lite. Röra.
Sen äta kyckling också.
Jo.
Den här sen står till. Doppa.
Mm.
Det är gott. Mm. Doppa den också gott. นี่จ้ะเราใช้ปีกไก่นะคะมาผัดกับข้าวแล้วเราก็ไปหุงค่ะ ผัดกับข้าวใส่ขิง ข้าวสารนะคะเราผัดกับข้าวสาร ล้างข้าวให้สะอาดค่ะ แล้วก็เอามาผัด ขิงกระเทียม สูตรง่ายๆค่ะเอาตามที่มี
Sätt mer åt mig.
อืม
Sätt mer åt mig.
อ่าฮะ
Då tog du bort den där.
<laughs> Förlåt, förlåt.
Va?
Jo, jag tänker du säger ta bort det här.
Nej, jag sa sätt lite mer åt mig. Jag har så svårt att få ut armen här.
Ja, ja. นี่จ้ะ ฝรั่งก็กินเป็นนะคะ ข้าวมันไก่ ลืมเลยค่ะ ว่าจะบอกว่าวิธีทำของยาย ข้าวสารไปผัดกับขิงค่ะ ขิงเหยาะน้ำมันไปหน่อยนึง ล้างข้าวให้สะอาดนะคะแล้วก็มาผัด มีหนังไก่อกไก่ก็ได้ค่ะแต่ยายใช้ปีกไก่ค่ะ ผัดพอมันออกขาวๆเราก็เอาไป ใส่น้ำแล้วก็ไปหุงปกติค่ะ หุงในหม้อหุงข้าวปกติ
Push me.
แล้วกดวะ
Mm.
Det soppa också, det gott.
Mm.
ไก่ทอดเราก็ไม่มีอะไรค่ะใช้ปีกเหมือนกันชุบแป้งทอด ใส่เครื่องก็ใส่รสดีค่ะหมักกับ แป้งกรอบ อร่อยค่ะ เนี่ยจ้ะ แค่นี้ก่อนนะคะขอตัวกินข้าวก่อนค่ะ หิวค่ะข้าวเช้า สวัสดีค่ะ